สตรีพิการเด็กหญิงพิการไปสู่ ตามแผนยุทธศาสตร์ได้อย่างไรนั้นก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นตามที่ได้กล่าวเบื้องต้นนะครับว่าก็ประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆ4อยากให้เห็นเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เพราะว่าโครงการตัวนี้ได้รับการอนุมัติจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาความเข้มแข็งขององค์กรสตรีและกลไกการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงส่วนร่วมในกิจกรรมสังคมที่เกี่ยวข้องเด็กหญิงพิการมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วโครงการต่างๆที่ทำต่างๆนั้นมีอะไรที่ยังต้องการหนุน คาดหวังให้ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเป็น หน่วยหรือว่า คุณบุ๋ม นะครับที่เรารู้จักกันนะครับ แต่ศูนย์บริการคนพิการในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบ ช่วยกันหน่อยครับว่าเรามีหน่วยงานที่เป็นหลักในจังหวัดที่สามารถช่วยท่านได้ท่านไม่ต้องกลัวกระบวนการนะ ก็มีบ้านพักเด็กและครอบครัวซึ่งมีกระบวนการช่วยเหลืออยู่แล้วพิการหญิงพิการนั้นเป็นเรื่องที่เปราะบางนั้น พัฒนาสตรีพิการฉบับที่2 พ.ศ. 2560 สตรีพิการการจังหวัดน่านไม่รู้โทรประสานทางสภ.พื้นที่
ป้องนะครับ หรือป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการกระทำความรุนแรงนะครับว่าจะอย่างไรนะครับ ปัญหาถึงจะได้รับการแก้ไข อย่างเหมาะสมและก็ถูกต้องนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้อง พูดคุยกันในวันนี้
กระดาษค่ะตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านคนพิการไว้ว่าเป็นบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือการเข้ามีส่วนร่วมในสังคม เนื่องจากมีความบกพร่องทางการเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร จิตใจ อารมณ์พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้หรือความบกพร่องอื่นใด ประกอบกับมีอุปสรรคในด้านต่างๆ ที่ มีความจำเป็นเป็นพิเศษที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือในด้านได้กล่าวว่ามาตรา 4 ได้กล่าวว่า มนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพเทียมกันชายหรือหญิงจะเสมอเท่าเทียมกันเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรม หรือความเห็นเป็นภาพได้เช่นเดียวกับบุคคลอื่น หรือเพื่อคุ้มครองหรืออำนวยความสะดวกให้แก่เด็กสตรีผู้สูงเลือกเป็นการเลือกปฏิบัติคนพิการเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่ารัฐเห็นความสำคัญของคนพิการ หรือเด็กสตรีได้กล่าวไว้ว่ารัฐพึงจัดระบบบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมทุกด้านให้มี